สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้หมอนาจะมาเชื่อมเหล็ก ทำทางเดินขึ้น <coughs> ห้องน้ำ บุญรักษา59นะครับ วันนี้มาซ่อมเองทำเองครับผม สวัสดีครับ หนุ่มหน้ามนคน หน้าตาดีครับ หน้าตาดีน่ารักด้วยนะครับ สุขภาพดีแข็งแรง เป็นทั้งหมอเป็นทั้งช่าง คนเรามันต้องเก่งให้ได้ทุกอย่างทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ หลักของการประโยชน์สูงประหยัดสุด พอเราเป็นคนที่มีสมรรถนะทำได้หลายสิ่ง มันก็จะทำให้เรา มีความเข้มแข็งมีพลังมีความยั่งยืนอยู่ในตัวนะครับ ชม คลิปต่อๆไปนะคุณผู้ชมนะ